กราบสบายดี แล้วก็สวัสดีเด้อ สบายดี เอฟ ซี เมิดสุผู้สุคนเนาะ รวมทั้งภายในและก็ต่างประเทศ มื้อนี้พรกะ หาวๆแหน่น้อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าฝนตก ก็เลยว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมมาชมสวน ว่ามีหยังพอสิแบบเก็บกินแลงแหน่บ่หั้นนะ ก็เลยว่าสิพามาเก็บผักเก็บหมี่แถวนี้แหละเนาะ ไปรับชมแล้วก็รับฟังนำกันเลยเด้อ มื้อนี้ก็ฝนตก พรก็เลยหาวๆแหน่น้อยหนึ่ง กำลังสิเข้าสวน เพราะว่าห่างหายไปหลายมื้อหลายวันเนาะ บ่ได้เข้าสวน มีแต่ไปเวียกไปงานทางอื่น แล้วก็บ่ค่อยได้เข้ามา สวนก็เป็นสวนครัวเรือน ส่วนหลายแม่นแม่เพิ่นเนาะ แม่เพิ่นเป็นคนขยัน อีแม่ในเรือนเรานี่แหละ เพิ่นเป็นคนขยัน เพิ่นก็ปลูกหมดทุกอย่าง บ่ได้มีแต่อันเครื่องปลูกของกินนะ เป็นต้นมันต้นหยังนี่เพิ่นก็ปลูก มันนี่ก็ปลูกเพื่อ เพื่อขายเนาะ <laughs> ปลูกไว้ขาย ก็บ่รู้ว่ามันกินได้บ่ มันเป็นมันสำปะหลัง คล้ายๆคือมันต้นนี่แหละ มัน อันนี้มันจะออกเป็น อ่า เปลือกสีแดงๆเนาะ ถ้า ถ้าเป็นมันต้นแล้วเปลือกมันจะเป็นสีขาว ตอนนี้ก็มาฮอดสวนหมากเผ็ดแล้ว ตอนนี้ก็ โอ้ย เบิ่งก่อน หมากเผ็ดเป็นกินอยู่บ่เด้ ตำแจ่วมื้อแลง หมากเผ็ดนี่ยังบ่สุกเนาะ พอดีกัดส้มผักเด้อหมากเผ็ดนี่ ยังบ่สุกปานใด เพิ่นก็สิเก็บหมากพอกหมากเผ็ดแถวนี้แหละเนาะ เพื่อไปกินแลง ตำแจ่ว อ่า ปิ้งหมากเผ็ด ตำแจ่วปลาแดกเนาะ โอ้ แซ่บ แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของมักเลย แล้วก็มะเขือนำ โอเค หามะเขือก่อนมัน <coughs> มีบ่เด้มะเขือนี่ มะเขือก็ได้เด้อ มะเขือน้อย อันนี้เป็นมะเขือน้อย กัดพอดีคำพอดีคำเลย มะเขือนี่ อ่า เอามาจาก บ่แน่ใจว่าเอามาจากไส รู้แต่ว่าพี่น้องเอามาให้เนาะ มะเขือนี่ เขาเจ้าปลูกขายเป็นกิโลกิโลแบบโคตรแบบได้ขายดีเลยน่ะ โคตรได้ขายดีเลย เพราะว่าหลายๆคนก็มัก มันเป็นมะเขือแบบกัดกินคำเดียวคำเดียวหั้นนะ อันนี้คือแก่แล้วนะมะเขือนี่ แต่ว่าหมากน้อยน้อย เป็นมะเขือที่แบบกินกับป่นกับแจ่วซี้นะ บ่แม่นมะเขือแบบ บ่แม่นมะเขือแบบเราต้มตำนะ อันนี้เป็นมะเขือที่แบบเรากินกับแจ่ว โคตรแซ่บเลยมะเขือนี่ มีแต่ของมักทั้งนั้นเลย เอาหยังอีกน้อบัดนี้ อ๋อ ต้องไปเอาผักเนาะ ต้องไปเอาผัก ไปเก็บผักก่อนเด้อ ผักหญ้านี่ก็หากะฟื้นฟูมาได้ เพราะว่า อ่า ช่วงก่อนก่อนหาฝนบ่ตกเนาะ ฝนบ่ตกก็เลยว่า เครื่องปลูกของฝังก็มัน มันบ่ค่อยงามปานใด เนื่องจากว่าเรารดน้ำอยู่แต่มัน มันบ่เพียงพอหั้นนะ มันบ่เพียงพอก็เลยว่าเฮ็ดให้ผักของเราหั้น มันบ่ค่อยงามปานใดเนาะ ก็ยังเหลือพอได้แต่กินเรือนครัว พอได้แต่ครัวเรือน ครัวเรือนเรา อันนี้ก็เป็นผัก ผักหอมรวม เป็นผักหอมรวม หอมรวมนี่ก็โคตรงามเลย แต่ก่อนหั้นก็หลายหลายผักหอมรวมนะ แต่ตอนนี้ก็บ่มีหลายปานใดละ เพราะว่ามันแห้งแล้ง ฝนบ่ตกแหน่ ก็เลยว่าพอได้แต่กินเนาะ ก็อย่าบ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกแล้วเราก็ปลูกใหม่บัดนี้ ปลูกใหม่ได้ คือปลูกยามฝนนี่ก็เสี่ยงอย่างหนึ่ง ถ้าฝนตกดีหลายมันก็เฮ็ดให้ เอ่อ มันบวมน้ำ คันแล้งหลายผัดเฮ็ดให้ อั่น ผักบ่งาม อาศัยแบบเรารดก็รดบ่ได้หลาย ก็เลยเฮ็ดให้ผักบ่ค่อยงามปานใด กับอากาศมันร้อนแด่ปีนี้ โคตรร้อนเลย ร้อนแรงแรง พอนี่ก็รกเลยเนาะ <laughs> แต่แม่บอกว่า <laughs> ให้เด็ดเอา ทางนี้รกเลย รกทั้งรากเลย เพราะว่ามักกินรากแหน่ มักกินหัวมันแหน่ก็เลยรกเอาหมดเลย ดอกมงดอกไม้ก็มีเบิดเด้อ อีแม่เพิ่นปลูกไว้ พรก็ช่วยเพิ่น อ่า เล็กเล็กน้อยน้อย เพราะว่าบ่ค่อยได้อยู่เรือนปานใด มีแต่ไปเวียกทางอื่นเนาะ โอ้ อันนี้ผักอันนี้โคตรมักเลย อันนี้เป็น น่าจะเป็นบัวละพาเนาะ บัวละพา ผักบัวละพา บัวละพานี่กินกับข้าวปุ้น กินกับ อ่า ข้าวเปียกเนาะ ข้าวเปียกนี่ก็แซ่บ กินกับตำพวกตำบักหุ่งบักหุ่งอิหยังนี่ก็แซ่บแรง แซ่บหลายแซ่บเวอร์ ต่อไปสิเอาผักหยังดีน้อบัดนี้ อู้ หาก็เห็นเดะนี่ เครือมันต้นนี่หลายแรงอีหลี เครือมันหยังเกาะ เครือมันแก้วเนาะ เครือมันแก้วนี่หลายแรงอีหลีพี่น้อง ต่อไป ต่อไปก็คือผักบุ้ง พรก็สิมาเก็บผักบุ้ง เอาไว้ลวกจ้ำแจ่ว แล้วก็ลวกใส่ข้าวเปียกนำ เป็นคนที่มักผักบุ้ง เด็ดเลย ผักบุ้งนี่ก็เริ่มงามขึ้นหลายแล้ว เพราะว่าฝนตก ผักหญ้านี่ฝนตกสองสามเทื่อนี่คือแบบ อ่า มีแรงขึ้นมาโลดนะ คือมีชีวิตชีวาขึ้นมาโลดน่ะ บ่แม่นแต่คนนะ บ่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง บ่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ โอ้ย คันฝนตกมา คันฝนส่งให้แล้วก็พี่น้องเอ้ย ซุ่มเย็นแล้วบัดนี้ ผักก็งาม งัวควายก็คือว่าห้าวด่องด่องด่อง อยากกินหญ้ากินหยังไป งัวควายก็ได้ คนเรานี่ก็ห้าวแท้ว่า ห้าวลงไร่ลงนาแล้วบัดนี้ฝนตกแล้วเนาะ <laughs> จากที่รอคอยโดนโดน โดนแรงเนาะ ฝนอยู่บ้านพรบ่ค่อยดีปานใด มื้อนี้ก็เนื่องจากฝนตกแหน่ ผู้ใดก็เลยห้าว ห้าวนำฝน ก็เริ่มเป็นฤดูฝนแล้วก็ อ่า เริ่มลงไร่ลงนาแล้วเด้บัดนี้ เริ่มลงไร่ลงนาแล้ว พรก็สิไปลกกล้าดำนาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพู้นแหล้วบัดนี้ อยู่เรือนก็ค่อนข้างเฮ็ดนาหลายอยู่เด้อ เฮ็ดนาหลายแหน่ ก็สิบ่ได้ออกไปเวียกนอกปานใด คันว่าลงไร่ลงนา ก็เฮ็ดนาก็ประมาณ ถ้าเป็นดำนาก็ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งเดือนกว่ากว่าเนาะ หนึ่งเดือนกว่ากว่า หลังจากดำนาแล้วบัดนี้ ดำนาแล้วก็ใช้เวลาอยู่สามเดือน สามเดือนกว่ากว่า อ่า ก็ได้เก็บเกี่ยว หลังจากที่ตอนที่เก็บเกี่ยวหั้นนะ ก็ใช้เวลาเก็บเกี่ยวข้าวอยู่ก็ประมาณเดือนกว่า โอ้ ก็ใช้เวลาหลายเดือนอยู่เนาะ ก็บ่รู้ว่าสิได้ไปเวียกงานทางอื่นบ่ ก็ท่าติดตามรับชมแล้วก็รับฟังไปพร้อมพร้อมกันนี่แหละเนาะ โอเค ตอนนี้ก็เก็บผักได้หลายเติบแล้ว <laughs> ส่วนหลายมีแต่ผักบุ้ง สิเอาผักบุ้งนี่แหละมื้อคั่วกินแลง ผัดผักบุ้งไฟแดงมื้อแลง โอเค ตอนนี้ก็สิกลับก่อน คือสิพอแล้วแหละผักก็ได้หลายเติบแล้ว โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พรก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังเด้อ ขอบใจ สบายดี